สวัสดีครับทุกคนนะพบกับเกม เซลดา ภาคที่สองกันนะฮะกับคลิปทำ quest นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองของเผ่าโซล่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาหา quest กัน มันน่าจะอยู่แถวๆตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดินหาก่อน นั่นหรือเปล่าโอเคด้านซ้ายนะฮะ วาสุเร วาสุระวาสุเรลาเลลันอ่ะไม่สามารถลืมไปได้นะฮะ นี่ อ้าวลิง ซุยนิชิโดะ อ๋อตอนนี้ท่านชิโดะเป็นราชาไปแล้วนะ มิฟาสมากะโกซนเม อ่าถ้าท่านโซล่าถ้าท่านมิฟายังอยู่เนี่ยท่านก็คงดีใจอะนะ ฮ่าอิมะวาชิ มา มิฟาสมะโนะ อ๋อก็คือนึกถึง นึกถึงท่านมิฟานะฮะ เกกะ อ๋อ ก็คืออยากจะ แบบหนึ่งนะฮะ แสงแสงจันทร์ พูดถึงแสงจันทร์ โอเค อยากเห็นนะฮะอ่ะก็คือให้เราไปที่ สวนมิฟาตรงนี้นะสวนสาธารณะมิฟาโอเคทีนี้เนี่ยมันจะต้องถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูป ในคืนพระจันทร์เต็มดวง นะคืนพระจันทร์เต็มดวงก็เพราะฉะนั้นต้องท้องฟ้าแจ่มใสด้วยนะฮะท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวเราต้อง ใช้คุกกี้เสี่ยงทายกันละสุ่มกัน <laughs> ว่าจะได้ไหมโอเคเดี๋ยวมารอดูกันฮะ ช่วงพระ ช่วงดวงอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ดวงอาทิตย์พระจันทร์พระจันทร์ขึ้นมันจะประมาณสิบโมง นะฮะสิบโมงก็คือสี่ทุ่มนะ รูปปั้นมิฟา จะอยู่ด้านบนปะวะด้านบนหรือด้านล่าง โอเคมาหารูปปั้นดู น่าจะด้านบนนะ โอเคใช่ใช่ อ่ะโอเคฮะก็ต้องรอช่วง พระจันทร์ ตอนกลางคืนเดี๋ยวขอตกปลาหน่อย ไหนๆระหว่างรอ <laughs> โอเค ก็ ฝนตกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูฮะใช้ฟืน วางแล้วก็ดาบไฟ โอเค กลางคืน โอเค เก้าโมงแล้ว อ่า ดูจากพยากรณ์แล้วฝนน่าจะตก <laughs> ฝนน่าจะตก ยังไม่ขึ้นนะฮะ เนี่ยต้องถ่ายให้ให้เห็นพระจันทร์นะฮะ ให้เห็นพระจันทร์ พระจันทร์ขึ้นประมาณ สิบโมงนะฮะ เลขสิบ แต่ดูจากทรงแล้วฝนตกแน่นอน เพราะฉะนั้นเราข้ามไปอีก ไปอีกดีกว่า ไม่งั้นเสียเวลารอฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเมฆ เมฆบัง คือเราต้อง ต้องให้เห็นพระจันทร์อะ โอเค มีดวงอาทิตย์แสดงว่าฟ้าเปิดละแบบนี้ เดี๋ยวรอฮะ ระหว่างรอเราจะทำ ทำอะไรได้บ้างวันนี้ ทำอะไรได้บ้าง มีอะไรให้ทำ มีอะไรให้ทำบ้าง ตรงนั้นน่าจะเป็นค่าย monster ที่เราเคยไปทำ quest ละ อ่า ไม่มีอะไรให้ทำเลยวะ <laughs> รู้สึกเหงาขึ้นมาทันที พระจันทร์มายังดูดิ เออ ดูมุมพระจันทร์ด้วย พระจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์มามุมไหน ขึ้นไปหามิฟาได้ไหม ไม่ได้ <laughs> โอเค มายังพระจันทร์ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ นั่นป่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนั้นแสงไฟ พระจันทร์ พระจันทร์ยังไม่มานะฮะ เอ๊ะ ก็ สิบโมงแล้วนะ สิบโมงแล้วนะ แต่ทำไมพระจันทร์ยังไม่มา เอ๊ะ นั่นป่ะ นั่นป่ะ เออ นั่นไง ใช่ป่ะ นั่นไง นั่นไง แสง โดนบังอยู่เหรอ โอเค อาจจะถ้างั้นเดี๋ยวต้องรออีก รอ รอ รอฮะ ตรงนี้ไม่มี ใช่ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ผมว่าโดนเมฆบังอยู่ มายังมายัง เป็นไงใช่เปล่า ผมว่าใช่นะมีแสงอยู่ เมฆมันบังอ่ะ ใช่ปะวะ เหมือน <laughs> มันหายไปแล้วอะ อะไรวะ นะก็รอกันต่อไปก่อน เอ๊ะ มันก็แจ่มใสแล้วนะดวงอาทิตย์ขึ้น นั่นไม่ใช่ดวงจันทร์อันนั้นเดสตาร์ มาลองลอง เอ๊ะทำไมไม่มีวะ อยู่หลังน้ำตกปะวะ <laughs> น้ำตกบังปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ เอ๊ะทำไมพระจันทร์ไม่โผล่มา เออ เราต้องรอวันใหม่หรือเปล่าเนี่ย ฮะรอ ถ้าไม่มาก็รอข้ามวันฮะ อันนี้อันนี้ไม่น่ามาเพราะว่ามีฝน คือมันต้องสภาพอากาศแจ่มใสนะ อันนี้มีเมฆ ไหนอะรอดูวันที่มีเมฆดูดิ เพื่อนแม่งเกะกะ เอาออก มันมีดวงอาทิตย์อยู่ เมฆน่าจะมาหลังเที่ยงคืนหรือเปล่าอะ ลองเสี่ยงทายกันดูฮะ รอดูกันฮะ ปกติมันน่าจะเห็นเลยนะ อย่างน้อยต้องเห็นแบบเห็นเงา พระจันทร์น่ะ นี่ก็คือยังไม่เห็นเลยว่าพระจันทร์ นั่นไง นั่นไง พระจันทร์อยู่นู่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาแล้ว โอ้ มันยังไม่เต็มดวงดิ แสดงว่าต้องนอนรอจนกว่าพระจันทร์จะเต็มดวงนะ เราสามารถดูได้ป่าว่า <laughs> ดูได้ป่าว่าพระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่ ไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าได้ป่ะ นี่ไง พระจันทร์มาแล้ว แสดงว่า ไอ้วันแรกที่เรารอมันพระจันทร์ไม่มีไง เนี่ยพระจันทร์เริ่มขึ้นมาแล้ว อ่ะได้ได้ ถ่ายเลยก็แล้วกัน เออ ผ่านละ โอเคอะ ก็คือขอให้มีพระจันทร์นะฮะ แค่นั้นแหละ ไม่จำเป็นต้องเต็มดวงหรือฟูลมูนนะ นี่ไง อ่ะไหนๆขอขอสวยๆหน่อย <laughs> เอาลิงก์เข้าไปด้วย ขอสวยๆหน่อย เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ เอาให้พระจันทร์เข้าเฟรมก่อน ถ้าเต็มดวงจะสวยมากเลยเนี่ย <laughs> โอเค วาร์ปกลับ ผ่านละ นะ ถ้าอยากได้ภาพสวยๆก็รอเต็มดวงนะทุกคน แต่ใช้เวลาหน่อย เออ โอเค มันอยู่ทางขวา นี่ไง ตรงนี้ โอเคฮะเอาไปลุง อ่าจะได้จับจะได้เห็นมิฟาอีกครั้งหนึ่งนะฮะจดจำนี่มันว้าวาจิโนะมา มาฟุตาบิ มิฟาซามาโนะโมโนโซระ อ่ามันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ผ่านนะมาซากะ โซโนะ อ๋อมันให้ดาบแต่ว่าของเราเต็มใช่ป่ะ มีการเทส ฮายาคุโอเคไอเทมเราเต็มฮะ <laughs> แล้วมันด่านะด่าว่ามึงรีบไปเคลียร์ของเลยอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วจะเอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย อะเอามาก่อน อ๋อให้ดาบเผ่าโซล่านะฮะโอเค thank you อ่ะผ่านแล้วฮะทุกคนได้ดาบมานะ ก็ลองดูนะฮะก็คือเมื่อกี้ตอนที่รอนานเนี่ยคือพระจันทร์มันน่าจะหายไปหมดเลยไงวันนั้นน่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ข้ามวันไปเลยถ้าสี่ทุ่มสี่ทุ่มเรายังไม่เห็นพระจันทร์ขึ้นมาก็ข้ามไปเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย